ด้วยความเคมีที่ตรงกันสุดๆ อยู่ด้วยกันทีไรก็ดูเหมาะสมและคู่ควรกันไม่ไหวเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกสุดฮอตกองทัพพีคและนางเอกสาวมิ้นท์รัญชน์รวี จากโมเมนต์ในจอที่ว่าหวานเกินต้านแล้วนะคะ โมเมนต์นอกจอของพีคมิ้นท์ก็หวานไม่แพ้ในจอกันเลยนะทำเอาตอนนี้แฟนๆชาวด้อมก็ลุ้นกันหนักมากๆ อยากให้เขาได้เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงกันสักทีค่ะ ยิ่งครอบครัวของทั้งคู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เพราะเขาสนิทกันสุดๆ เรื่อง support กันและกันก็ไม่ต้องห่วงเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าสาวมิ้นท์รันเขาจะลงรูปอะไรในอินสตาแกรมแฟนคลับตัวยง แฟนคลับ number one อย่างกองทัพพีคเขาก็ตามมาไลค์ตามมาคอมเมนต์ในทุกๆโพสต์เลยนะ ล่าสุดก็มีการประกาศอีกหนึ่งข่าวดีๆ ให้ชาวด้อมได้ฟินทะลุใจกันอีกแล้วล่ะค่ะ โดยกองทัพพีคได้ระบุข้อความคำว่า Q&A time มีอะไรอยากถามพวกเรา ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอบใน vlog ค่ะ PM Vlog #PM แมทล้างแค้น วงเล็บ #นี้ บายดุดว่าซ่านงุยงุยงุยวาสนาชาวโอนี้มาถึงกันแล้วนะคะทุกคน งานนี้คอมเมนต์ถามกันเพียบเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น พีคใช้โปรเน็ตราคาต่อเดือนประมาณเท่าไหร่หรอคะ เดี๋ยวพี่ไป search เอาเองว่าของค่ายไหน เน็ตเร็วดีค่ะพี่ชอบ 30 ปีต่อมาเพชรฟ้าเป็นยังไงกันบ้างคะ ยังมีความสุข happy อยู่ไหม เวลาไม่สบายแล้วพีคขี้อ้อนเป็นพิเศษจริงเปล่า และอยากให้ทำหน้าอ้อนๆใส่กัน อยากเห็น react ของแต่ละคนค่ะ